ก็สวัสดีครับ ผมเอกคันไซนะครับ วันนี้เรามาเล่น WarZ หรือ Infestation Thailand นะครับ อ่า เราก็จะมาลง Stronghold อีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่สองของผมแล้วนะครับ อือหือบวกกันมันเลยครับ อืมเราจะเงียบครับ อืมเขามองอะไรอยู่ครับ โอ้ มีตัวเกิดมาแล้วอืม ยิงหมดครับดูตัวอะไรครับ อืม นี่เขายังชาร์จในบ้านไม่ได้เลยใช่ไหมครับ โอ้ยบวกกันแล้วครับ อือหือ พอดีเราเล่นเป็นโซโล่ครับ มันบวกอะไรยาก อืม ออกไม่ออกครับ ออกไม่ออก ไม่ทราบนะครับว่ามีปืนหรือไม่มีปืน อืมลุ้นนิดนึง อู้ มี ซี แม็ก มีสกาครับ เรียบร้อยครับ อย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับ โอ้ ซี แม็ก ยังไม่ได้ใช้เลย โอ้ โอ้ โอ้เยี่ยม เยี่ยมมากเลยจอจ๋า